Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้าง นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมโดยวันนี้ก็ยังเป็นพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยจ้าสวัสดีครับ โดยในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง decklist ของ clan เพลมูนกันนะครับผมที่มีของเสริมจากชุด VGT BT09 นั่นเอง ก็บอกไว้ก่อนเลยว่า clan เพลมูนนั่นเนี่ยเป็น clan ที่พี่ชินจัดนานอีก clan หนึ่งนั่นเองครับผม ที่หายไปนานระหว่างก่อนที่จะลงคลิปนี้เนี่ยคือไม่ต้องเป็นห่วงเลย คิด deck เพลมูนไม่ออกนั่นเองครับผมบอกตามตรง คือที่คิดไม่ออกไม่ใช่อะไร ต้องอธิบายนิดนึงว่า clan เพลมูนเนี่ย มีของเสริมออกประมาณภาคละ 2 ชุดนะครับผมอย่างเช่นภาค 1 ก็มีมา 2 BT ภาค 2 ก็มีมา 2 BT นั่นเอง ตอนแรกก็เล่นลูเคียนะครับผม พอตอนนี้ก็เอาฟาร่าออกมาอีกทำให้มี combo เกิดมากมายนั่นเองครับผม ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเวลาจัด deck เพลมูนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบจัดแล้วเครียดมากๆ เพราะว่ามี combo ให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับผมมันไม่เหมือนกับโกพลาดินนะที่เล่นสายดุกก็ต้องเล่นอย่างนี้นะ เล่นสายเอเซก็ต้องเล่นอย่างนี้นะ ตัว support มันแบบค่อนข้างที่จะ fix ไว้อยู่แล้วว่าเล่นดุกต้อง support ทางนี้นะแบบนี้ แต่พอมาเล่นเป็นเพลมูนนะครับผมการ์ดทุกอย่างสามารถนำมารวมกันได้ ทุกๆใบอ่ะใบนี้ก็เล่นกับใบนี้ได้ เอาไปเล่นกับใบนี้ได้ เล่นกับนู่นโน่นนี่นั่นไปหมดเลย ตอนจัด deck เอามากางแบบเต็มโต๊ะเต็มพื้นก็โอ้โหแต่ละใบเนี่ยถ้าเกิดลากเส้นได้มันจะเรียกได้ว่าวุ่นวายไปหมดเลยนะครับผม พอดีเวลาจัด deck ปุ๊บตอนแรกพี่ชินก็เริ่มจัดตอนแรกตั้งเป้าไปก่อนว่าจะเล่นฟาร่าเฮ้ยฟาร่าเล่นกับซาร่าก็ได้ เล่นกับตัวนู้นก็ได้ เล่นกับลูเคียก็ได้ แต่ละตัวมันเล่นได้แบบเล่นได้หมดเลยนะครับผม กลายเป็นว่าเอาสารพัด combo เนี่ยมายัดมาใน deck เดียว กลายเป็นว่ายัดมากเกินไป combo มากเกินไปนะครับผมกลายเป็นว่ามันเละเลยดังนั้นเนี่ยก็เลยค่อยๆต้องค่อยๆตัดทีละอย่างอะ combo นี้ไม่เล่นแล้วการตัดทิ้งอะ combo นี้ยอมใส่ไปมันขึ้นยากนะครับผมทำไปทำมาจนที่สุดก็ลงตัวนั่นเอง ใช้เวลานานมากประมาณ เกือบ 2 อาทิตย์นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยใช้เวลานานนั่นคือไม่แปลกเลยที่หายไปนาน เพราะว่ามัวตบตีกับฟาร่าอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่ไม่เก่งนะ มันเก่งนะครับผมเพียงแต่ว่ามันเยอะเกินไป combo ลูกเล่นมันเยอะจนทำให้มันเล่นยากนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ให้หมดเปลือกกันเลยนะผมว่าฟาร่าที่พี่ชินจัดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมว่า deck ที่พี่ชินจัดนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือที่ทำคลิปนี้ทำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่กล้าพูดว่าเป็น deck ที่ดีที่สุด ไม่กล้าพูดว่าจะชนะทุก deck แน่นอน เพราะว่าแต่ละ deck นั้นก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกัน deck นี้อาจจะแพ้ทาง deck นี้หรืออาจจะชนะทาง deck นี้ก็ได้นี่คือแล้วแต่เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะต้องนำไปจัดตามเป๊ะๆนะครับผมก็ทำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นอยากใครอยากจะไปประยุกต์เอาใบนี้ออกใส่ใบนี้เพิ่มเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมเพราะว่าทำเป็นแค่แนวทางให้ดูอยู่แล้วนั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเราขอเริ่มที่เกรด0กันก่อนดีกว่านะครับว่าใส่อะไรบ้าง เกรด0ใบแรกเลยนะครับผมกับ Innocent Magician ก็มีความสามารถในการช่วย search หาเกรด3นั่นเอง เนื่องจากเราเล่นสายฟาร่าเป็นหลัก ฟาร่านี่มันเป็น Persona Blast คือจะต้องทิ้งตัวเองด้วยนะครับผมคว่ำหนึ่งแล้วก็ทิ้งตัวเอง ดังนั้นจึงต้องเน้นหาเกรด 3 ขึ้นมือให้ไวที่สุดนะครับผมหาฟาร่าขึ้นมือเยอะๆ ดังนั้นจึงใส่ตัวนี้มานั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้ใบนี้อาจจะใช้ใบอื่นก็ได้ แล้วแต่ชอบนะครับผมพี่ชินใส่มาเพื่อว่าหาเกรด 3 ขึ้นมือ แล้วก็จะได้ใช้ Persona Blast ของฟาร่าง่ายๆนั่นเอง จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ trigger จ้า trigger ก็จะมี draw trigger ใส่ 4 ใบนะครับผมช่วยเร่งจั่วเพื่อหาฟาร่าแต่ใส่มากกว่า 4 ก็ไม่ไหว บางทีมันไม่มี cri ไว้กดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็เลยต้องใส่ critical มาถึง 8 ใบนั่นเอง จะไม่ใส่ stand นะครับผมเพราะว่าจะไม่ได้เน้นลุกมาโจมตีด้วย trigger จะเน้นลุกมาโจมตีเองด้วยความสามารถของ skill ต่างๆ นั่นเอง ก็ตอนนี้ก็จะเป็น draw 4 cri 8 และ heal ต้องใส่นะครับผมไม่ใช่สายซาดิสheal ก็ใส่อีก 4 ใบนั่นเอง เบ็ดเสร็จก็จะเป็น cri 8 draw 4 heal 4 นั่นเองครับผมก็จะเน้นตีให้ฝ่ายตรงข้ามเสียจังหวะเยอะๆด้วย critical และยังมีเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีด้วย combo ต่างๆใน deck เราอีกนั่นเองครับผม เพราะว่า clan เพลมูนเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ clan ที่ตีหนักโดยกำเนิด มันไม่ใช่ clan แบบดาร์เอเลกูล่าที่ชาร์จชาร์จชาร์จแล้วก็ปั๊มพลังใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ clan ที่มันแบบตีลุกตีลุกได้เหมือนแบบเหมือนพวกดุกหรือว่าเหมือนพวกตัวอื่น clan เพลมูนคือจะเน้นตีทีๆแล้วก็สลับเรียวมาตีจาก soul เรื่อยๆนั่นเอง ดังนั้นคือจะต้องเน้นตีให้หลายครั้งที่สุดที่จะทำได้นั่นเองครับผม มาดูเกรดหนึ่งกันต่อจ้า เกรดหนึ่งก็จะใส่ PG ไว้ 4 ใบนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัว key หลักเลย บอกไว้ก่อนเลยว่า deck เนี่ยเกรด 1 เป็น key หลักนะครับผม จะมี Purple Trapsis ใส่ 4 ใบนั่นเอง เป็น key หลักของ deck นี้เลย เพราะว่าช่วยออกมาสลับแนวเพิ่มการโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผม นอกจากนี้ยังใส่ตัวใหม่ด้วยนะครับผมกับ Fire Juggler ซึ่งเหมาะกับต่อท้าย van มาก at 7,000 ก็โอเคอยู่นะครับผม แถมถ้าเกิดเช็คได้เกรด 3 ก็สามารถเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีได้อีก ถือว่าจัดว่าเด่นมากๆ ต่อด้วย Midnight Brownie เอ้ยไม่ใช่ Midnight Bunny นะครับผมไม่ใช่ Brownie ก็จะเป็นกระต่ายที่เอามา ต่อ van ต่อหลัง van ก็ได้ ต่อหลัง rear ก็ได้นั่นเองครับผม มันจะมีประโยชน์ใช้ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Midnight Bunny มาต่อท้าย van ต้นเกมอย่างเงี้ยโอกาสใช้ skill สูงมาก แต่ถ้าเกิดท้ายเกมเปลี่ยนไปใช้ Fire Juggler จะ work กว่า เพราะว่าขอแค่เช็คเจอก็พอไม่ต้องตีฮิตแต่อย่างใดนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นเกรด1ใส่ทั้งหมดเท่านี้นั่นเอง PG ใส่ 4 นะจ๊ะ Purple Tap Sis ใส่ 4 นะครับผม Fire Juggler ใส่ 3 แล้วก็ Midnight Bunny ใส่ 3 นั่นเองจ้า ส่วนเกรด 2 นั้นจะเป็น unit ที่เน้นแนวตีเป็นหลักนะครับผมเน้นตีอย่างเดียว ก็จะมีใส่ Barking Cerberus 3 ใบนะจ๊ะ เอาไว้มาช่วยเรื่องของการ ตีนั่นเองครับผมตีตรงๆนั่นแหละ ต่อด้วยเจ้าหญิงนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนนี่คือใส่ 4 ใบนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆคือพี่ชินไม่ใส่เกรด 1 หรือเกรด 2 ที่ลงมาชาร์จเลย เพราะว่าพี่ชินไม่ค่อยชอบชาร์จแบบ ชาร์จแล้วแป๊กครับผมคือบางทีชาร์จเข้า trigger ชาร์จเข้าเป็น PG อย่างเงี้ยไม่ชอบเลย อีกอย่างหนึ่งคือ deck Pale Moon มันไม่ต้องชาร์จเยอะขนาดนั้นนะครับผม มันยังไม่ใช่สาย Silver Thor ที่เน้นชาร์จชาร์จชาร์จเพื่อให้เหลือแต่ trigger ในกอง หรือว่าไม่ใช่deck Irregular ที่แบบชาร์จเพื่อปั๊มพลัง เราขอแค่ชาร์จเอาไว้ เพื่อมี Purple Tap Sis หรือว่าเปลี่ยน unit เอามาสู้ได้ก็พอแล้ว ดังนั้นจึงใส่ตัวนี้ครับผม พูดง่ายๆก็คือเราเล็งแค่ชาร์จ Purple Tap Sis เข้ากอง พอใจแล้วแค่นั้นก็พอแล้วครับผม แค่นั้นก็สามารถต่อยอด combo ได้อีกมากมายแล้วนั่นเอง จึงใส่4ใบนั่นเอง ลงมาคือกะเอาพวก Tap Sis เข้า soul อย่างเดียวเลยครับผม แล้วก็จะมีอีก 4 ตัวคือ Jumping Jill ซึ่งแน่นอนว่าหน้าที่ของมันก็คือเข้า soul แล้วออกมาเพื่อปั๊มพลังให้มันกลายเป็น 12,000 จะได้ต่อ 6,000 เป็น 18,000 ตี cross ride เข้านั่นเองครับผม เพราะว่าจัดเพื่อเอามาระวัง cross ride ด้วยนั่นเอง นี่ก็จะเป็นเกรด 2 ที่ใส่ทั้งหมดเท่านี้จ้า มาดูเกรด 3 กันต่อเลยครับผมว่าใส่อะไรบ้าง อ่ะก็จะใส่ Midnight Invader ใส่มา 2 ใบจ้า เอาไว้เตรียมต่อ boost นะครับผมรวมถึงเอาไว้ตีพวก Cross Ride ด้วยสำคัญมาก ๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Cross Ride ระบาดกันจริง ๆ ต่อไม่ถึง 18,000ลำบากครับผม ในเมื่อต่อไม่ถึง 18,000ก็ต้องมีพวกตัวที่มันช่วย ปั๊มตัวเองเป็น 12,000จะได้ต่อสัก6,000 ก็สบายนั่นเอง เกรด 3 2ใบที่เหลือก็ยังเป็นลาคิวนะครับผมซึ่งเป็นของใหม่จากชุดนี้เหมือนกัน ลาคิวเนี่ยเอามาทำอะไร บางทีคือในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดไหลเป็นฟาร่าเอฟเฟกมันไม่มีให้ใช้ครับผม เราลงมาเป็นลาคิวเนี่ยเพื่อช่วยในการเร่ง เกมบุกดีกว่าจะ work กว่านั่นเอง อีกอย่างหนึงก็คือลาคิวเนี่ยมันปั๊มพลังง่ายนะครับผมมันตี pure ๆเมื่อตอน limit break ก็เป็น 15,000แล้ว ดังนั้นต่อสัก 7,000 ก็ทะลุ 20,000 ได้สบายนั่นเอง แต่เรื่องจะให้ต่อถึง 23,000 นี่คือต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่าทำไม่ได้แน่นอน ก็ไม่เป็นไรครับผมตีไปเรื่อยๆดีกว่า เราเน้นเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตี และแน่นอนว่าตัวหลักของ deck นี้ก็คือ Starlight Melody Tamer Fara นั่นเอง กับข้อดีที่ว่ายืนด้วย 11,000 เท่านั้นเองครับผม แต่ข้อเสียมันก็มีนั่นก็คือมันต้องเป็น limit break เป็นแบบ Persona Blast คือต้องรอทิ้งตัวมันเองอะ่ะ บางทีเล่นแบบเล่นไปกลางเกมแล้วอย่างเงี้ยตัวมันเองไม่ขึ้นอย่างเงี้ยก็ลำบากนะครับผม อีก skill หนึ่งเป็น skill ขุนนาง ซึ่งไม่ค่อยจะมีผลอะไรเพราะเราเล่น Pale Moon ล้วนอยู่แล้วนั่นเอง เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับผมกับมุมมองของ skill ของฟาร่า skill ของฟาร่าเหมือนจะดีนะครับผมที่คว่ำหนึ่งทิ้งตัวเองแล้วก็ลากออกมา1ใบ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยการ์ดมันเท่าเดิมนะครับผมเพราะว่าเราต้องทิ้ง1ใบและลากออกมาฟรี1ใบสุดท้ายคือบวกลบเป็น0แต่ในทางกลับกันลาคิวมองแล้วอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าคว่ำ2แต่ได้เพิ่มอีก1กลายเป็นว่าบนมือเราไม่เสียนะครับผมดังนั้นเนี่ยในส่วนตัวพี่ชินบอกว่าพี่ชินมองว่าลาคิวเนี่ยใช้ง่ายกว่าดังนั้นต้นเกมอาจจะ ride เป็นลาคิวในการคว่ำ2ลากออกมาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน ride เป็นฟาร่าแล้วก็ persona blast ลากลาคิวมาสู้ต่อก็ยังได้นะครับผมนี่คือแล้วแต่ชอบเลยเอาละนี่ก็จะเป็นการทั้งหมดที่ใส่นั่นเองครับผมต่อมาเราจะมาพูดถึง combo กันดีกว่าซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่า combo ค่อนข้างจะไม่ยุ่งยากเพราะว่าตัดที่ใช้ยากๆทิ้งเหลือแต่ง่ายๆนั่นเองครับผมมาดูกันเลยดีกว่า เริ่มที่นะครับผมเดี๋ยวขอเรียงเป็น 012 ก่อนละกันในช่วงต้นเกมเราก็ต้องใช้ตัวเริ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าจะให้ดีที่สุดคือช่วง ride เกรด1 ride เป็น Purple Tap Sit ได้จะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ใน soul ก่อน1ใบนี่คือสบายเลยจากนั้นเราก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับผม ride เกรด1 2 3 เกรด2เนี่ย ride อะไรก็ได้ไม่ซีเรียสจะ ride เป็น Jumping Jill ก็ได้นะครับผมก็อยู่ใน soul ไว้เตรียมพร้อมแล้วกันหรือจะ ride เป็นเจ้าหญิงก็ได้เอาไว้คว่ำหนึ่งแล้วก็หาแท็บซิตเข้า soul พยายามหาแท็บซิตเข้า soul ให้ได้ประมาณสัก 2-3 ใบครับผมเกมบุกเราจะได้ราบรื่นขึ้นนั่นเองจากนั้นที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเกรด3จะ ride เป็นอะไรจะเป็นอะไรก็ได้ฟาร่าหรือลาคิวก็ได้นะครับผมแต่อย่า ride ไปเป็น Midnight Invader แล้วกันไม่ค่อย work เท่าไหร่สมมติเราได้อย่างนี้แล้วกันสมมติเราได้อย่างนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกของเจ้าหญิงที่ทำให้พี่ชินสามารถ เอา Purple Tap Sit เข้า soul ได้อีกหนึ่งใบด้วยถ้าเกิดทำได้อย่างนั้นก็จะดีมากนะครับผมปกติก็ทำได้นะเพราะว่าใส่ไป4เนี่ยน่าจะขึ้นนะครับผม counter blast แล้วก็จะกินไป1ละ ทีนี้เรามามองกันต่ออันนี้อาจจะใช้ skill หาเกรด3ไปแล้วก็ได้เจอไม่เจอไม่ว่ากันนะครับผมในช่วงการบุกนั้นต่อท้าย van ถ้าเกิดช่วงต้นเกมควรจะเป็นบันนี่จะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ากรณีที่มีบันนี่อยู่ในสนามในช่วงต้นเกมเราสามารถตีฮิตง่ายมากแล้วก็เราถ้าเป็นไปได้คือตี hit van ด้วยสมมติเป็นอย่างนี้แล้วกันสมมติสนามเป็นอย่างนี้เราจะเอา Jumping Jill ตีซ้ำไปหนึ่งทีก่อนจะเป็น Jumping Jill ก็ได้หรือจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมแต่เป็นพวกที่มันต่อตีเองได้ 12,000 จะดีที่สุดเพราะว่าเผื่อจะได้ตี cross ride เข้า อาจจะเอา Jumping Jill ตีไปหนึ่งทีก่อนใช่ไหมครับโอเคเข้าไม่เข้าไม่รู้ละจากนั้นก็เอา van เราโจมตีต่อถ้าเกิดเราตีฮิตเราก็ใช้ความสามารถของบันนี่ถ้าเกิดเรามี counter blast เหลือนะเราก็จะเสียบเข้า soul นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเอาPurple Tap Sit ออกจาก soul นั่นเองพอแบบออกจาก soul ปุ๊บพอแท็บซิตออกจาก soul ปุ๊บนะครับผมเดี๋ยวต่อไปขอเรียกแท็บซิตดีกว่าชื่อ Purple Tap Sit มันค่อนข้างจะยาวพูดแล้วจะกัดลิ้นตัวเองทุกทีเลยไม่เอานะครับผมเดี๋ยวขอเรียกแท็บซิตละกันพอแท็บซิตออกมาปุ๊บก็ใช้ความสามารถของแท็บซิตนั่นเองเอาตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับผมแล้วก็ลากออกมาใหม่จังหวะที่ลากเอามาใหม่นี้เนี่ยก็จะออกมาจาก soul ด้วยใช่ไหมครับถือว่าออกมาจาก soul แค่นี้ก็จะ add บวกอีก 3,000 แล้วก็จะกลายเป็น 12,000 โตได้ 6,000 แค่นี้ก็จะกลายเป็น 18,000 ตี cross ride เข้านั่นเองครับผมสบายใจมากส่วน trigger ก็แจกข้างนี้เอาได้ cri ได้เลยก็แจกข้างนี้ไปตัวนี้ก็ตีไปตัวนี้ก็ตีไปนั่นเองแค่นี้ใน turn หนึ่ง turn หนึ่งเราก็จะตีได้ทั้งหมด4ครั้งแล้วนั่นเองครับผม แล้วถ้าเกิดในช่วงท้ายเกมก็ให้เปลี่ยนเป็นไฟ juggling ไปเลยไฟ jugger ไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นไฟ jugger ก็จะใช้งานง่ายไปอีกนะครับผมสมมุติเป็นอย่างนี้ละกัน แล้วก็ข้างๆตีไปก่อน แล้วก็เอา van ตี ถ้าเกิดเราเช็คได้เกรด3เอฟเฟกของไฟ jugger ก็จะทำงานก็เข้า soul แล้วก็เปลี่ยน Trap Seed ใบอื่นนะครับผมมาช่วยสู้ต่อได้นั่นเองเนี่ยก็กลับออกมาเห็นไหมแค่นี้ก็ 18,000แล้วนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยตัว Trap Seed ยังสามารถวน Trap Seed ด้วยกันเองได้ สมมติว่าพี่ชินมีตัวนี้อยู่บนมือใช่ไหมครับ แล้ว Trap Seed ใบนี้เนี่ยโอ้ยมันแบบมันไม่ได้ใช้แล้วอะมันออกมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรลง Trap Seed มาสักข้างหนึ่งนะครับผมข้างที่มันต่อแล้วถึง 18,000แล้วก็เก็บใบนี้เข้าสู่ soul เงียบ เห็นไหม Trap Seed ก็เข้า soul แล้ว จากนั้นเราก็เอาอะไรตัวอื่นที่เป็นตัวต่อ boost มาต่อท้าย van ก็ได้ จะเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือจะเป็นบันนี่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับผม แค่นี้เราก็จะดำเนินเกมต่อ combo ได้สะดวกแล้วนั่นเอง ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม combo คือมีแค่อย่างเดียว พยายามเอา Trap Seed เข้า soul แล้วก็หาพวกที่มันตีแล้วมีโอกาสทำให้มีเกิดการสลับการโจมตีเกิดขึ้นแค่นี้ครับผม แล้วก็ combo ต่อได้เรื่อยๆแล้ว ตัวบันนี่เองก็สามารถลงข้างๆได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไงก็ได้ คราวนี้นี่คือกรณี combo ปกตินั่นเอง ส่วนฟาร่านั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดมีโอกาสใช้ limit break ได้ก็ใช้ ก็หาพวกแท็บพวกเนี้ยมาต่อ boost ก็ได้หรือหาตัว boost มา boost ได้นั่นเองครับผมแล้วแต่เลย นอกจากนี้ Trap Seed เนี่ยยังลงมาแล้วก็จับพวกนี้เข้า soul เองก็ได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นรูปแบบของการบุกเบื้องต้นนั่นเองครับผมหลักๆก็คือพยายามเก็บพวกที่มันตี12,000ทั้งตัวนี้และตัวนี้เข้าแล้วออกมาใหม่เพื่อจะได้ตีได้เรื่อยๆนั่นเองจ้า คราวนี้จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับผมในกรณีที่ Trap Seed เราโชคร้ายไม่มีเลย หรือว่าใช้ไปหมดแล้วนะครับผมสมมติ Trap Seed หมดแล้วไม่มีเลยทำยังไงดีล่ะทำยังไงดีอ่ะสมมติว่าพี่ชินมีอย่างนี้ละกัน สมมติว่าตีปลายนะครับผมตีปลาย อันตัวนี้ตีก่อนก็ได้แล้วตัวนี้ตีไปปุ๊บแล้วบังเอิญเช็คเจอเกรด3เอฟเฟกของไฟทำงานทำยังไงดีล่ะเข้า soul ไปเลยนะครับผมคราวนี้เนื่องจากเอฟเฟกของไฟเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจะต้อง call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ ดังนั้นบางทีเรามีแบบตัวพวกตีหนักๆใน soul อย่างเช่นอย่างเช่นมีฟาร่าอยู่ใน soul อะไรเงี้ยแล้วก็ดึงอีกตัวหนึ่งมาทับตัวที่ตีไปแล้วแล้วก็ตีต่อเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องลงช่องว่างนะครับผมเพียงแต่ว่าลงช่องว่างมันคุ้มกว่าเท่านั้นเองเพราะว่าการที่ลงช่องว่างแล้วการเราไม่หายไงแต่ถ้าเกิดลงทับอย่างนี้เนี่ยคือการเราจะหายไป แต่ก็แลกกับการโจมตีเพิ่มขึ้นครั้งหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นอย่ายึดติดว่าอุ้ยจะต้องลาก Trap Seed ออกมาลากเก็บนะ จริงๆ ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆเนี่ยลากใน soul มาทับตัวที่ตีไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ตก drop zone ไป แล้วก็ตีต่อเลยก็ได้ นี่คือแล้วแต่เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยอยากเอาชนะจริงๆ อยากจะปิดเกมทำอย่างนี้ไปเลยก็ได้นั่นเองครับผมรวมทั้งมิดในบันนี่ก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ระบุว่าต้อง call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ ดังนั้นทับตัวเก่าทิ้งไปเลยคือไม่มีปัญหานั่นเองครับผม นี่จะเป็นรูปแบบในการใช้เอฟเฟกต์แบบที่ไม่มี Trap Seed นั่นเอง ที่เหลือนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการถ้าเกิดฟาร่าไม่ติดนะ ก็เปลี่ยนไปเป็นลาคิวก็ได้นะครับผมลาคิวก็ใช้งานง่ายเพราะมันต่อ boost ง่ายอยู่แล้วนั่นเอง มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเล่นเป็นฟาร่าแล้วก็อย่าเอา Purple ต่อท้าย van เด็ดขาด ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น cross ride เพราะมันจะได้แค่ 17,000มันจะตี van ฝั่งตรงข้ามไม่เข้านะครับผมต้องต่อด้วย 7,000 ขึ้นไป ถึงจะเป็น 18,000ตีได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดโอเค van เราเป็นลาคิวนี่คือไม่ต้องซีเรียสแล้ว มันต่อยังไงก็ไม่ถึง 23,000อยู่แล้วสำหรับการที่ใส่ในตอนนี้เพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ้8,000มาเลยนะครับผมดังนั้นก็ต้องทำใจ ก็ต่อแค่ 20,000 กว่าๆไปก็โอเคอยู่ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดเราจำเป็นจริงๆก็ต้องทำนะเนาะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับรูปเกมแล้วกันนะครับผม แต่หลักๆก็คือเน้นเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีด้วยแท็บซิดด้วยไฟจักเกอร์แล้วก็ Midnight Bunny นั่นเองนะครับผม ส่วน limit break ของฟาร่าบอกตรงว่าเวลาเล่นจริงๆเนี่ยโอกาสใช้บางทีมันไม่ค่อยมี เพราะว่าบางทีถ้าเกิดใช้ไปปุ๊บมันไม่มีอะไรลากออกมา หรือว่าบางทีเนี่ยลงมาสู้เองอาจจะ work กว่า แต่ข้อดีอันดับหนึ่งมันก็คือมันยืน 11,000 ในตอนนี้นั่นเองครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพลมูนยังไม่มี Cross Ride อยากจะมี Cross Ride ต้องรอภาค 3 นะจ๊ะ พอมีภาค 3 ปุ๊บโอเคมันเก่งขึ้นทันที มีทั้งซิมเวอร์ทอนมีทั้งร่าง reverse นะครับผม มีทั้งร่าง Cross Ride เก่งแบบเก่งจริงๆอ่ะลากออกมาทีโอ้ยชาร์จชาร์จชาร์จลากออกมาลากไอตัวที่มันเป็นมังกรมาทีตีโอ้2-3 หมื่นนะครับผมน่ากลัวมากๆเลยก็แล้ว combo ก็จะแบบวุ่นวายเต็มไปหมดเลยเรียกได้ว่าโหดแน่นอน แต่แน่นอนว่าสายฟาร่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมยังเล่นต่อไปได้เรื่อยๆแล้วกัน ก็ลองนำไปจัดกันดูแล้วกันนะครับผมสายนี้คือเน้นแบบไม่ยุ่งยากเล่นง่ายเน้นตีทีๆนั่นเอง จะไม่เหมือนกับสายลูเคียที่เน้นปั๊มพลังนะครับผมสายลูเคียที่พี่ชินเคยจัดไว้คือเน้นปั๊มพลังให้ตีแรงๆไว้ก่อน แต่สายนี้ก็คือเน้นตีให้หลายทีไว้ก่อนด้วย combo ของพวกแท็บซิตนั่นเอง เอาละครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดต่างๆใน decklist ของพี่ชินสาย clan เพลมูนสายฟาร่าลาคิวนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคนจะชอบกันละกันสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย